สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้มืดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เห็นหน้าจอสว่างดีนะ อันนี้จะเป็นการใช้ OPPO A3X นะคะ ซึ่งตรงนี้เราอยากให้ดูนะคะนะมาว่ากันด้วยตรงคำว่าค้นหาที่มีแว่นอยู่ตรงหน้าจอล็อกหน้าจอโฮมเรานะคะ นี่นะ มันจะเลื่อนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วตัวแรกหน้าแรกเลย จะมีตัวค้นหาที่เป็นแว่นอันนี้อยู่ในปุ่มนี้ด้วย ดังนั้นเวลาที่เราไม่อยากจะเห็นปุ่มนี้นะคะคำว่าค้นหาในOPPO นะคะนะรุ่นอื่นอาจจะใช้ลักษณะเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราหาเจอแล้วนะคะนะจะเอาออกยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เราจะเข้าไปที่ setting แล้วก็เขาอยู่ที่หน้าจอล็อก เราก็เลือกที่หน้าจอล็อกนะคะ และเลื่อนหาคำนี้ แสดงการค้นหาบนหน้าจอหลัก เราก็ปิดปุ่มนี้เลยค่ะ โอเค เรากลับไปย้อนกลับไป ไปดูที่หน้าจอ ปรากฏว่าไอ้คำว่าค้นหาแล้วก็แว่นได้หายไปจากหน้านี้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะก็วิธีปิดการค้นหาที่อยู่หน้าจอของ OPPO A3X ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนะโอเค ใครที่กำลังหาอยู่ก็ลองดูนะคะนะรุ่นอื่นอาจจะใช้คำเดียวกันก็ได้นะสำหรับ OPPO นะคะ ลองดูนะคะ